ใครที่ประสบปัญหานะคะ ลองใช้ เอ ไอ ChatGPT แต่งนิยายแล้วได้เรื่องสั้น เรื่องไม่ยาวพอ ลองวิธีนี้ดูค่ะ เริ่มแรกเราจะบอก ChatGPT กันค่ะ ว่าฉันอยากแต่งนิยายเรื่องยาว สิบหก ตอนลง YouTube ต้องบอกด้วยนะคะว่ากี่ตอน เขาจะได้รู้ค่ะว่ามันยาว จากนั้นก็ลง detail ค่ะ เช่นแนวสืบสวนสอบสวน ตำรวจทุจริต เกี่ยวกับโครงการป่าที่เชียงใหม่ ขอโครงเรื่อง สิบหก ตอนหน่อย จากนั้น Enter ค่ะ ChatGPT ก็จะให้โครงเรื่องมา สิบหก ตอนแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเราชอบก็ไปกันต่อค่ะ จากนั้นสั่งเลยค่ะ เขียนตอนที่หนึ่ง จากนั้นก็เรียงตามนั้นเลยค่ะ ขอตอนสอง ตอนสาม ตอนสี่ ตอนห้า ถ้าตอนไหนไม่โอเคไม่ถูกใจก็สั่งให้ปรับได้ค่ะ เช่นเพิ่มตรงนั้นลดตรงนี้ ขอภาษาเป็นทางการ หรือขอภาษากันเอง เราก็จะได้นิยายยาวๆ สิบหก ตอน เอาไว้ลงนิยายเสียง เปิดสร้างรายได้ใน YouTube ได้แล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ที่เพจ อย่าลืมกดติดตามเพจไว้ และใครสนใจคอร์สเรียนนะคะ ข้างล่างเลยค่ะในคอมเมนต์